จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉัน แล้วเธอจะเข้าใจ
การเดินทางของโบในครั้งนี้นะคะ ก็มาที่จังหวัดหนองคายค่ะ จังหวัดหนองคายเนี่ยอย่างที่ทราบกันนะคะ ว่าเป็นเมืองที่อยู่ติดริมแม่น้ำโขงค่ะ แล้วก็เป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนา เมืองแห่งความเชื่อความศรัทธา
ใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
ที่แรกที่โบไปนะคะก็คือที่วัดโพชัยค่ะ ที่นี่นะคะยิ่งได้เห็นถึงความศรัทธาของชาวบ้านค่ะ ไม่เฉพาะแต่ชาวจังหวัดหนองคายเท่านั้น จังหวัดใกล้เคียงหรือแม้แต่คนกรุงเทพเอง ถ้ามาหนองคายแล้วก็ต้องมากราบไหว้หลวงพ่อพระไสย ตอนนี้ค่ะโบอยู่ที่วัดโพชัยค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดในพระอารามหลวงนะคะ แล้วก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายค่ะ มาที่นี่นะคะก็ต้องมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อพระไสยก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ตามประวัติกล่าวไว้ว่าพระธิดาสามพี่น้องของกษัตริย์ล้านช้าง ได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปประจำพระองค์ขึ้น 3 องค์ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา และขนานนามพระพุทธรูปตามพระนามว่า พระสุข พระเสริม และพระใสค่ะ ครั้งในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้เกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้อัญเชิญพระสุข พระเสริม และพระใสมายังจังหวัดหนองคายสำหรับหลวงพ่อพระไสยได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ณวัดโพนชัยแห่งนี้ค่ะ
จะไปค้นหาให้เธอ
ที่ประทับใจเลยเนี่ยนะคะ ต้องเป็นผนังของภายในวัดค่ะ ภายในอุโบสถที่มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ละเอียดแล้วก็สวยงาม ที่สะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงเลยค่ะ หลังจากที่ไหว้พระกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันในจังหวัดหนองคายต่อค่ะ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉัน แล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
อีกหนึ่งสถานที่ถ้าเกิดมาที่จังหวัดหนองคายแล้วก็พลาดไม่ได้นะคะ ยิ่งเรื่องช้อปปิ้งผู้หญิงอย่างโบยิ่งพลาดไม่ได้ค่ะ ที่นี่นะคะก็คือตลาดท่าเรือท่าเสด็จค่ะ โบก็ได้เป็นผู้นำชุมชนนะคะ มาพูดคุยแล้วก็ให้ความรู้กับโบค่ะ พี่น้ำตาลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ต้องถามพี่น้ำตาลถึงความเป็นมาของตลาดแห่งนี้เห็นบอกว่าเก่าแก่พอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็สำหรับที่นี่เดิมเคยเป็นท่าเรือ
ค่ะ
ที่ใช้ไปมาหาสู่ระหว่างสองประเทศนะคะ
อืม
ที่นี่ถูกใช้เป็นท่าเรือเนี่ยตั้งแต่ก่อนปี 2500 ค่ะ แต่ว่ามีการสร้างอาคารแห่งนี้ใหม่คือช่วงประมาณปี 2509 นะคะ
ค่ะ
ที่มีการสร้างท่าเรือแห่งนี้ขึ้นมาแล้วก็ที่นี่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ก็คือว่าเดิมคนหนองคายจะเรียกที่นี่ว่าท่าด่าน
อ
ค่ะเพราะว่าที่นี่จะประกอบไปด้วยด่านตรวจคนเข้าเมืองและก็ศุลกากร
ืม ค่ะ ค่ะซึ่งข้ามไปประเทศลาวได้ตรงนี้ค่ะ
นะคะ ค่ะข้ามไปประเทศลาวค่ะจนกระทั่งมีความพิเศษคือในปี 2511 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จที่ท่าเรือแห่งนี้และพระองค์ท่านได้ทรงลงแพ
ค่ะ
ไปประกอบพิธีปล่อยกระแสไฟฟ้าจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปยังประเทศลาว
อืม ค่ะ
ร่วมกับเจ้ามหาชีวิตลาว เรียกว่าเจ้า มหาชีวิตสว่างวัฒนา องค์สุดท้ายของประเทศลาวค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงกลางลำแม่น้ำโขงหลังจากนั้นที่นี่จึงถูกเรียกว่าท่าเสด็จ
แล้วเห็นบอกว่าตรงนี้ค่ะก็มีการช่วยกันอนุรักษ์เรื่องของตึกเก่าตึกโบราณด้วยใช่ไหมคะอันนี้เริ่มต้นกันมายังไงอะคะ
ตอนนี้ที่หนองคายที่สำคัญก็มีที่นี่ที่หนึ่งนะคะ
อืม
แล้วก็มีศุลกสถานซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นสำนักงานเขตศุลกากรนะคะแล้วก็มี
อืม
ศาลากลางหลังเก่าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกมุกหน้าศาลากลางนี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับมีความเป็นเวียดนามปนอยู่ด้วยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ มีจวนผู้ว่าราชการหลังเก่า นะคะแล้วก็ตึกแถวที่กำลังพยายามอนุรักษ์เอาไว้อยู่เส้นถนนมีชัยนี่แหละค่ะ
อืม อืม
น่าจะเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะได้มาชมค่ะ
ค่ะใช่คือเรียกว่าถ้ามาที่นี่นอกจากจะมาช้อปปิ้งกันเพลินแล้วก็มาถ่ายรูปกับตึกเก่าๆก็ได้
ค่ะตอนนี้
ครบหมดทุกรสชาติ
นักท่องเที่ยวชอบมากค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มของวัยรุ่นนะคะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ
อะ
20 ปีสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะซึ่งเป็นความร่วมมือของ3ประเทศก็คือประเทศไทยประเทศลาวแล้วก็ประเทศออสเตรเลียซึ่งเราก็ได้มีการเฉลิมฉลองเมื่อวันที่
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
4-8 เมษายนที่ผ่านมานี้ค่ะก็อยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาเที่ยวที่หนองคายค่ะ
อืม อืมค่ะก็นอกจากจะมาช้อปปิ้งมาถ่ายรูปที่บริเวณตึกเก่าแล้วก็ไปถ่ายรูปที่ตรงบริเวณสะพานก็ได้
ใช่ค่ะวิวสวยมากค่ะ
อืม ค่ะ ดีเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น พี่น้ำตาลบอกว่าตลาดนี้คึกคัก อดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะต้องขอเข้าไปชมสักนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้ยังมีศูนย์การจัดนิทรรศการต่างๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์ ได้รวบรวมภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ แล้วก็ยังมีนิทรรศการผ้าไทย ซึ่งแสดงออกถึงเอกลักษณ์ และภูมิปัญญาของคนไทย ไว้ให้นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ได้เรียนรู้และเกิดความรัก ความภูมิใจในศิลปะ และวัฒนธรรมไทยค่ะ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉัน แล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้ว
จังหวัดหนองคายเดินทางได้ด้วยรถยนต์ส่วนตัว รถประจำทางและรถไฟ จากกรุงเทพมหานครใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง เครื่องบินประมาณ 1 ชั่วโมง มาลงที่สนามบินอุดรธานี แล้วนั่งรถยนต์มาประมาณ 45 นาที ก็จะถึงจังหวัดหนองคายค่ะ เช้าวันนี้นะคะโบก็ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ แล้วก็นั่งรถสกายแล็บไปที่ตลาดเช้าค่ะ ตลาดเช้าที่นี่คึกคักมาก ยิ่งเช้าๆอย่างนี้นะคะ ยิ่งได้เห็นผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อของกันเต็มไปหมดเลยค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ตลาดโพชัยค่ะ และถ้าเราอยากจะเห็นวิถีชีวิตของผู้คนชาวเมืองนี่นะคะ แน่นอนค่ะว่าจะต้องมาดูที่ตลาดเช้าค่ะ ตอนนี้โบอยู่ที่ตลาดโพชัย อยู่ติดข้างๆวัดโพชัยนี่เองค่ะ ที่นี่นะคะคึกคักกันตั้งแต่เช้าค่ะ ตั้งแต่ตี 4จนถึง 10 โมงเช้าค่ะ ดูสิคะ ดอกไม้เยอะมากเลยค่ะ มีทั้งพวงมาลัย ดอกบัวนะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบค่ะ แน่นอนเป็นเพราะว่าที่ตลาดแห่งนี้นะคะ อยู่ติดกับวัดโพชัย และก็ที่นี่เป็นเมืองแห่งความศรัทธาค่ะ แน่นอนว่ามาที่อีสานนะคะ ก็ต้องนี่เลยไข่มดแดงค่ะ นี่ขายจานเท่าไหร่คะ
จานละ20 บาทจ้า
20 บาท เอาไปต้ม เอาไปทำแกงก็ได้ใช่ไหมคะแซ่บไหมคะ
แดงย้าย ถาดละ20ค่ะ3ถาด50กำลังออกโทรทัศน์อยู่จะเปล่า
โอ้ <laughs>
สตอดแล้วก่อน
นี่น่าทานมากเลย แล้วก็ยังมีนี่เป็นปลาแห้งปลาอะไรคะ
ปลาเข็มค่ะ
ปลาเข็มเอาไปทำอะไรได้คะ
ไปทอด
เอาไปทอดอ๋อ โหเยอะแยะมากเลยค่ะ นอกจากจะมีผักผลไม้แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมีอาหารท้องถิ่นค่ะ เราก็บางอย่างก็ไม่เคยเห็นเนาะสามารถมาเดินเที่ยวชมได้ที่ตลาดนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นได้ถึงความหลากหลายตรงนี้นะคะ ก็คืออาหารการกินค่ะ แน่นอนมาที่ตลาดเช้าแห่งนี้ ได้เห็นของอาหารของทุกชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเวียดนามก็มีนะคะก๋วยจั๊บยวนไก่ยอทอดค่ะ แต่วันนี้โบเลือกที่จะทานที่นี่ค่ะ แกงเส้นค่ะ ไม่เคยทานมาก่อนเหมือนกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวต้องลองดูค่ะ พี่คะแกงเส้นถ้วยหนึ่งค่ะ แปลกมากเลยเพิ่งเคยทานครั้งแรกนะคะ ก็เป็นเหมือนคล้ายๆก๋วยจั๊บยวนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าใช้ เส้นเป็นวุ้นเส้น รสชาติกลมกล่อมมาก แล้วก็มีหมูยอที่เป็นอาหารพื้นถิ่นใส่ลงไปในแกงเส้นด้วย หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้ไปทานไข่กระทะค่ะ ไข่กระทะของที่นี่นะคะ ก็อร่อยค่ะ มีหมูยอแล้วก็กุนเชียงใส่เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีขนมปังยัดไส้ค่ะ ก็ ทั้งหมดเนี่ยบอกว่ามันเป็นความหลากหลายของอาหารการกิน คือถ้ามาที่หนองคายแล้วนี่อยากจะให้ไปที่ตลาดเช้าค่ะ ไปลองเดินชมบรรยากาศ แล้วก็ไปลองหาอะไรทานกันค่ะ จากตัวเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ โบก็นั่งรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้นะคะ โบอยู่ที่วัดผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ มาถึงที่นี่แล้วก็เข้าไปกราบพระกันก่อนดีกว่าค่ะ แต่สิ่งที่โบอยากจะพาคุณผู้ชมมาเห็นมากที่สุดนะคะ ก็คือสันทรายใต้น้ำค่ะสันทรายใต้น้ำทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความพิเศษนะคะ แต่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเกล็ดพญานาค จังหวัดหนองคายกับพญานาคเนี่ยมีความผูกพันกันนะคะ แต่ถ้าเกิดมาเนี่ยนะคะ อยากจะแนะนำให้มาในช่วงต้นฤดูฝนก็คือเดือนพฤษภาถึงมิถุนาค่ะ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็จะต้องเช็คข้อมูลกันมาก่อน เพราะว่าบางทีประเทศจีนเนี่ยอาจจะปล่อยน้ำลงมานะคะทำให้ไม่เกิดสันทรายแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามาแล้วมองไม่เห็นเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นจุดชมวิวแม่น้ำโขงที่สวยอีกจุดหนึ่งค่ะ ตรงจุดนี้เราจะเห็นวิวของแม่น้ำโขงที่แยกออกเป็นรูปตัววายที่สวยงาม ทั้งสันทรายใต้น้ำที่มองดูแล้วคล้ายเกล็ดพญานาค ดูแล้วมันน่ามหัศจรรย์จริงๆนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามที่เราเห็นก็ยังคงมีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ต้นไม้เขียวขจี และวิวภูเขาที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นนะคะ ก็คือประเทศลาว ซึ่งเลยจากฝั่งเข้าไปไม่ไกลก็จะเป็นที่ตั้งของนครเวียงจันทร์เมืองหลวงของประเทศลาวค่ะ ถ้ำดินเพียงนะคะ อยู่ภายในวัดถ้ำศรีมงคลค่ะ ข้างในเนี่ยนะคะก็จะมีห้องกว่าพันห้องค่ะ ระยะเวลาเนี่ยเดินประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่ามีห้องไฮไลท์หลักๆเนี่ย8ห้องค่ะ การที่เราจะลงถ้ำทุกครั้งเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องมากราบสักการะศาลเจ้าพ่อปู่อินนาคราชกับแม่ย่าเกศนาคราชก่อนค่ะ และทุกครั้งนะคะ เราก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่พาเราลงถ้ำค่ะ จุดแรกนะคะ พี่เขาบอกว่าตรงนี้ก็คือประตูเมืองสู่นครบาดาลค่ะ ตรงนี้ภายในถ้ำเนี่ยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นน้ำค่ะ เพื่อที่เราจะชำระล้างเท้าก่อนที่จะเข้าไปสู่เมืองนครบาดาลค่ะ ไปค่ะพี่เขาเลยค่ะ
เจ๋งไหมครับ
จะต้องมุดตัวกันไปอย่างนี้เลยใช่ปะคะ อ๋อ โหยแคบมากเลยนะเนี่ย ไฮไลท์ห้องแรกนะคะก็คือห้องปู่อินนาคราชค่ะ ห้องนี้นะคะก็มีความเชื่อกันค่ะว่าเพดานของถ้ำจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับหีบศพของปู่อินนาคราชค่ะ ห้องนี้นะคะก็คือห้องธิดานาคราชค่ะ ข้างในนี้ก็สามารถที่จะทะลุได้เป็นห้องโถงใหญ่ใช่ไหมคะ
ครับอันนี้เขาตามความเชื่อนะครับแต่ไม่มีใครกล้าที่จะมุดเข้าไปดูครับผมเพราะว่าเป็นช่องเล็กครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปทางนี้กันต่อไปกันเลยค่ะ
จุดนี้ก็คือช้างสามเสียนนะครับผมแล้วก็เราจะได้เลื้อยตัวลอดนะครับลอดช้างสามเสียนเพื่อจะไปออกอีกทางหนึ่งนะครับ
อืมเดี๋ยวนะคะเลื้อยตัวรอดมุดผ่านช่องเล็กๆเนี่ยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับผม
เราจะไปกันได้เหรอคะพี่
ครับอันนี้เราต้องอธิษฐานนะครับอธิษฐานขอให้รอดไปได้นะครับผม
อืม
แต่ก็มีคนตัวใหญ่นะครับ130 กิโลเขายังรอดไปได้
ได้เลย
ได้ครับ
จะไปที่ไหน
อ๋อ
ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น
ก็ถึงแม้ว่าถ้ำเนี่ยนะคะจะต้องลุยหรือว่าสมบุกสมบันขนาดไหนแต่โบว่ามันก็คุ้มแล้วก็
ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉัน
สนุกมากค่ะ
แล้วเธอจะเข้าใจ
ถือว่าคุ้มค่ามากๆกับการที่มาเที่ยวถ้ำแห่งนี้ค่ะ
จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน
มันมากสนุกจริงๆค่ะ
ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงา
การเข้าชมถ้ำดินเพียง จะต้องเดินเท้าเปล่าผ่านลำธารน้ำใต้ดินในเส้นทางแคบเตี้ยต้องมุดหรือคลานเป็นบางช่วง
ม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
ควรเตรียมร่างกายและเสื้อผ้าให้พร้อมค่ะ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมันอยากให้เธอลองค้นไปกับฉันแล้วเธอ
ที่สุดท้ายที่มาเที่ยวที่หนองคายนะคะก็คือที่พันโขดแสนไคล้ค่ะเราก็จะต้องนั่งเรือค่ะล่องไปตามแม่น้ำโขงค่ะก็แปลกมหัศจรรย์ค่ะเพราะว่าเราจะเห็นแก่งหินเนี่ยตลอดทางแล้วก็บางแก่งก็เป็นแก่งขนาดใหญ่ที่เราสามารถที่จะขึ้นไปยืนบนนั้นได้
ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
หลังจากที่เราไป adventure กันเล็กๆนะคะที่ถ้ำดินเพียงค่ะตอนนี้ค่ะโบอยู่ที่พันโขดแสนไคล้ค่ะตรงนี้นะคะก็ชาวบ้านเขาก็บอกว่าที่เรียกกันว่าพันโขดแสนไคล้เป็นเพราะว่า กลางลำน้ำโขงค่ะก็จะมีโขดหินเกาะแก่งเยอะแยะมากมายเลยเป็นพันๆโขดค่ะแต่ละโขดเนี่ยเขาก็จะตั้งชื่อที่แตกต่างกันนะคะส่วนแสนไคล้เนี่ยมาจาก พืชชนิดหนึ่งค่ะที่ขึ้นอยู่บริเวณโขดหินค่ะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะล่องเรือนะคะไปที่ริมแม่น้ำโขงก็จะเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่จับปลาหาปลากันเป็นอาชีพนะคะแล้วก็ยังมี ล่อนแร่ด้วยค่ะล่อนแร่ทองคำชาวบ้านตอนนี้ก็ยังทำอาชีพนี้อยู่ค่ะและตรงนี้นะคะก็ยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกดินของแม่น้ำโขงที่สวยอีกจุดหนึ่งด้วยค่ะ จากจุดที่โบลงเรือมาไม่นานนะคะ ตอนนี้ค่ะ โบอยู่ที่ก้อนหินแก่งนี้เนี่ยนะคะว่าก้อนแดงค่ะ เป็นเพราะว่าลักษณะสีของหินนั่นเองนะคะ เพราะมีสีแดงค่ะ ตรงนี้นะคะ ข้างหลังโบนี่เลย คุณลุงกำลัง ตักปลาอยู่เลยค่ะ หาปลาอยู่เลย โอ้โห ได้มาเยอะมากเลยค่ะ นี่ปลาอะไรบ้างคะ
ปลาออดครับ
ปลาออด การหาปลาแบบนี้นะคะ ชาวบ้านจะเรียกกันว่าตักต่องค่ะ ก็คือเป็นเหมือนไม้ไผ่ค่ะ ยาวๆ2อันนะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นแหค่ะ แล้วก็ช้อนปลาโดยที่ทวนกระแสน้ำค่ะ ช้อนทีหนึ่งเนี่ยได้ปลามาเยอะเลย แสดงว่าน้ำบริเวณนี้ต้องใสสะอาดมากค่ะ แก่งตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนกับหาดทรายเลยค่ะ ตรงนี้พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะเห็นชาวบ้านค่ะ มาเล่นคำของชาวบ้านเนี่ยนะคะ ก็คือการหาแร่ทองคำนั่นเองค่ะ นี่น่าจะอยู่ข้างบนนั้นเดี๋ยวไปดีกว่าค่ะ หลังจากที่ขึ้นเรือนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนหาดทรายกว้างใหญ่มากค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าหาดทรายอย่างนี้ค่ะ อยู่กลางแม่น้ำโขงนะคะ พอขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ รู้สึกได้ถึงเราใกล้ชิดธรรมชาติมาก เพราะว่าบนทรายเนี่ยมีไข่นกเต็มไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมาเนี่ยอยากจะให้ทุกคนระมัดระวังด้วยนะคะ แก่งนี้นะคะ ชาวบ้านจะเรียกกันว่าหาดหินแฮค่ะ เป็นเพราะว่าบนหาดค่ะมีก้อนหินก้อนเล็ก ๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ ที่สำคัญหาดแห่งนี้อุดมสมบูรณ์มากๆ นี่ค่ะ มีไข่ของนกเขาทรายด้วยค่ะ เป็นสีฟองเล็กๆนะคะ มาแล้วก็ ต้องค่อยๆระวังกันนะคะ เพราะว่านกเนี่ยค่ะก็จะมาไข่ตามบริเวณขอนไม้แบบนี้ค่ะ อีกหนึ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะคะ ก็คือการเล่นคำค่ะ การเล่นคำก็คือการหาแร่ทองคำนั่นเองค่ะ ชาวบ้านก็จะตักทรายบริเวณข้างๆเนี่ยนะคะ แก่งข้างๆ แล้วก็มาร่อนที่บริเวณลำน้ำโขงแห่งนี้ค่ะ คุณป้าบอกว่า วันหนึ่งเนี่ยนะคะได้อย่างต่ำเนี่ย500 บาทเลยนะคะ แสดงว่าน้ำโขงอันนี้นะคะ นอกจากจะ หาปลาได้ปลากันเยอะแยะแล้วเนี่ยยังสามารถที่จะมาหาแร่ทองคำได้อีกค่ะ มันเป็นความอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะ การหาแร่ทองคำหรือว่าเล่นคำของชาวบ้านที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นครั้งแรกของโบค่ะที่ได้เห็นค่ะ คือแค่เรามองทรายที่บริเวณโขดหินหรือแก่งหินเนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเหมือนเปลวทองคำเล็กๆค่ะ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาจะต้องอาศัยความอดทนกันจริงๆค่ะ เพื่อที่จะหาทองคำให้ได้แม้เพียงเล็กน้อยก็ตามค่ะ การมาหนองคายของโบในครั้งนี้รู้สึกประทับใจมากค่ะ โบได้เรียนรู้ได้เห็นถึงความเชื่อ ความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวหนองคาย ได้ทราบความเป็นมาของสถานที่ต่างๆ ที่ได้ไปเที่ยว แล้วก็ได้ไปในที่ที่ไม่เคยรู้จัก รวมทั้งได้ชิมอาหารท้องถิ่นอร่อยๆ จากพ่อค้าแม่ค้าชาวหนองคายทำให้การเดินทางของโบในครั้งนี้มีความสุขและสนุกมากๆค่ะ ใครที่อยากจะหาสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนกับธรรมชาติที่สงบและผ่อนคลาย โบขอแนะนำให้ลองมาที่หนองคายดูสักครั้ง แล้วคุณจะได้สัมผัสความน่ารัก มีมิตรไมตรี อัธยาศัยที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสของคนหนองคาย ที่ยินดีและก็พร้อมต้อนรับแขกที่มาเยือนทุกคนค่ะ
อะไรที่ดูสวยงาม จะไปค้นหาให้เธอ
วันหยุดนักขัตฤกษ์นี้ เตรียมพบกับการเดินทางแบบม่วนๆ ตะลุยดินแดนแห่งความเชื่อ ความศรัทธา ถิ่นพญานาคจังหวัดหนองคาย เที่ยวตลาดท่าเรือท่าเสด็จ อิ่มกับอาหารเช้ามากมาย ท่องเมืองบาดาลตามหาเกล็ดพญานาค และชมพระอาทิตย์ตกกลางแม่น้ำโขง ที่พันโขดแสนไคล้ ติดตามการท่องเที่ยวครั้งนี้ได้ในรายการเที่ยวไทยไม่ตกยุค วันที่ 5 พฤษภาคมนี้ เวลา 8 นาฬิกา ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ค่ะ